พอดีมี FC แนะนำให้มาเที่ยวตลาดที่นี่นะคะ ดูค่ะเป็นตลาดกลางแจ้งนะคะ พี่น้องค่ะ พุ่นอาหารของกิน ค่ะอันนี้เป็นคูปองซื้อ
สำหรับอาหารและเครื่องดื่มครับผม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ใช้ไม่หมดแลกคืนได้ครับ
ค่ะคูปองสำหรับซื้ออาหารและเครื่องดื่มนะคะยายไหมมีแนวโน้มว่าจะอิ่มอีกแล้วค่ะ เย็นนี้นะคะ อิ่มทุกวันเลยปาดหมูทอดไก่อบโอ่งสวัสดีค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อก็มีนะคะ สีสวย แหนมทอด แหนมคลุก ยำ มะม่วง มะม่วงปั่น น้ำมะพร้าว
125 déjà, ça c'est pas. Attends, parce qu'elle a fait tout.
เราไม่ต้องเก็บหรอกคูปองเดี๋ยวเราก็ซื้อแล้วลูก อ๋อส้มตำก็มีเห็นไหมดู อ๋อ อันนี้ เฮ้ยมีกุ้งชุบแป้งทอดปอเปี๊ยะทอดก็มี อุ้ย นี่ไง สเต็กก็มีนะ จานเบ้อเร่อเลย นี่ อาหารย่าง จานเบ้อเร่อเลยเห็นไหม
Crevette, elle en veut, elle nous et moi je veux ça là-bas.
เอาสั้นขนมครกขนมครกน่ารักมาก ซี่โครงย่าง อาหารฝรั่งก็มีนะคะ ซื้อคูปองเพิ่มแล้วนะคะ
On est bien.
<laughs> คูปองที่เราซื้อตอนแรกกลัวไม่พอค่ะ เดี๋ยว
ไม่พอจริงๆ เพราะว่าแค่ของอีพ่อมันสอง
Monnaie quand même, parce que
แค่ของอีพ่อก็จะหมดแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราไปดู
Monnaie, là.
ฮะ
พี่น้องคะดู สวยมาก ลายหมอน อันนี้ก็น่ารักค่ะ ทำจากไม้น่ารักเนาะ น้องช้างก็มี
J'aime pas les trucs comme ça, là. Ah, peut-être qu'il est un peu plus gros. Ouais, j'aime.
เลือกได้เลือกสี
Quoi?
Regarde, c'est Z.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X.
C'est comme ça. Donc ça fait 90 bahts, c'est ça, je ne trompe pas?
Ouais. Ça coûte combien?
Ben, 20 et 10, ça fait 30, non, c'est pas ça qu'elle a dit?
Oui.
Donc 3 fois 30, 90, c'est ça? Non, ça, parce que ça ne sert à rien, ça, quand je fais
On prend lui ou on prend gros? Non, on prend lui.
ก็ร้านป้าปุ้ยนะคะ ร้านป้าปุ้ยงานฝีมือค่ะ นี่ค่ะ ได้เวลาทานอาหารกันแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ นั่นแหละ
Ah,
กุ้
5,45.
งชุบแป้งทอดที่หนึ่งค่ะ
C'est ça que tu veux?
เอานี่นะ
5,40.
สองพ่อลูกกำลังยุ่งกับการ ดึงคูปองอยู่ ค่ะเห็นร้านส้มตำแล้วค่ะทางนู้นนะคะ อู้เป็นตาแซ่บค่ะไปใส่มาใส่กับบ่พ้นส้มตำคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นที่ใส่กันนึกอยาก อันนี้ไก่ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย เอาไก่เดี๋ยวอุ่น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 แบบแห้งๆเลยนะคะ มันหลายใบหลายนู่นแล้วมันจ่ายยากค่ะทั้งหมด190
Combien?
190
Ouais, mais on n'a pas assez, hein.
ฮะ
6, 7.
มีลูกค้าเข้าเต็มร้านเลยเห็นไหม นี่ค่ะน่าทานมากเลยนะคะหมูสเต๊ะไก่สเต๊ะ
ฝรั่งเศสก็ต้อง merci merci
Merci beaucoup merci à bientôt พี่น้องขาได้แล้วได้แล้วมา กิน หมูเดี๋ยว moustique อะอะไรมูซอปัสกัน
Oh, attention, attention.
อะไรไม่ว่าให้ข่อยบ่ไอ้บุญถือไม่วันคือหลายแท้ น้ำแตงโมคือหวานเจี๊ยบดีแท้โอ้ยชิมเลยลูกอ่ะเราไม่มีผักเลยเนาะ
Non, la sauce, elle est bonne.
พี่น้องคะทั้งที่ท้องพวกเราก็อิ่มอยู่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาเพื่อกินโดยเฉพาะนะคะที่เมืองไทยเนี่ย สิบ้งปะปะ
Le poulet est très bon, mais la sauce n'est pas assez pimentée.
Pas assez?
Non? Le.
ฝนตกเหรอ
Non? Ah, je croyais.
Non. Chimbox.
อันนี้ส้มตำเท่าไหร่75 บาทเนาะ
Il n'y a pas besoin de
ส้มตำ75 บาท
Non.
Ah bon? Comment on mange alors?
ไก่ 75 บาท
Avec le doigt?
นี่จิ้มแบบนี้ไม่ต้องเอาส้อม ค่ะ
Et la sauce au fond alors?
โน่สิปาลาเปล่ะซา
Ok.
อะไร
Je me débrouille.
แล้วกุ้งชุบแป้งทอดอร่อยเหมือนของแม่ไหมลูก
มันแพ้มากมากมาก
เอากินกับข้าวเหนียวเอ้า ข้าวเหนียวกินกับนี่ไก่ อ่ะกินไก่ไปด้วยลูกกินไก่กัดเลยเนี่ย นี่เอาจับตรงนี้กัดเลย อร่อยไหม อร่อยหวาน นี่เลือกเป็นแบบอกไก่ค่ะ ตำ เปรี้ยวจิ๊ดจ๊าดดี
Ça va là? On va pas mon avis, ça.
Non.
C'est bon, Elisa? Chaque semaine, il y a ça? Vendredi, samedi, dimanche? Surtout qu'aujourd'hui, il y a beaucoup de monde parce qu'il y a beaucoup de gens.
พี่น้องคะ อาหารที่นี่อร่อยดีนะคะ แต่ว่า ราคาจะแพงกว่า ในเมืองหน่อยนึงค่ะว่าตรงนี้เป็นแบบสำหรับแบบ นักท่องเที่ยวคนที่มาเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจนะคะราคาแพงก็เข้าใจค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า สถานที่เขาก็ดีอะไรเขาก็ดีมี music นะคะ มีอะไรหลายๆอย่างให้ช้อปปิ้งให้ดูให้เลือกซื้อหาค่ะแต่อาหารเขาก็อร่อยดีค่ะ
อะไรก็
มีห้องน้ำ มี music
Elles étaient propres les toilettes?
Oui.
พี่พูดถึงบอกว่าห้องน้ำสะอาดดีค่ะ เดี๋ยวไม่อิ่ม จะไปกินข้าวขาหมู กินซอยแม่เนี่ย ข้าวขาหมูยำก็น่ากินนะ ยำเล็บมือนาง ป๊ากุ้ง จานเท่าไหร่นะลูก145
Mais encore le sticky rice, hein.
Oui, on peut. T'en veux encore?
Non, non, mais c'est bon.
Pas tout fini alors.
นู่นต้นมัวสิจุ๊
Non, non, mais c'est. Je finis pas, je finis moi le sticky rice. C'est bon.
มาไม่เอา เอาอยู่เหรอ เอาเขาเนี้ยเอาเขาเนี้ย เดี๋ยวไปซื้อใหม่ผมไปซื้อเมีย2 ถุงไปลูกไป
กินแล้วค่ะ
แม่อยากได้อีกถุงหนึ่งอ่ะ
แล้วก็อยู่ที่โลก
มากินกับน้ำตำมะฮุ่งแซ่บดี อ่ะถือเอาลูก เสียดายน้ำส้มตำค่ะก็เลยไปซื้อขนมจีนมาเนี่ยค่ะมายงยงยง <laughs> เสียดายค่ะพี่น้องค่ะอร่อยดี ท่านผู้ชมหน่อยลูก
ว่าเลยจริงๆ
มันก็คือของกินอีกที่หนึ่งค่ะ อุลาลามันคือหลายแท้ คือหลายแท้นี่ก็คือร้านอาหารพี่น้องคะไปทางนู้นป้าป้าทางนู้น โอ๊ยตายตายตายนึกว่ามีแค่นั้น มีอีกค่ะพี่น้องคะที่ทานนะคะ ป้ายังพากันเดินมาแบบมั่วๆนะคะเพราะว่าทำไมเห็นคนเดินมาทางนี้ก็เลยเดินตามเขานะคะ พอเดินตามมา ป้าป้าลูกเอ้ย
Elle surveille Elise qu'elle ne se fasse pas écraser.
นี่ ประเทศไทย ผู้ไม่หลับไหล พวกเราคงไม่เข้าไปหรอกค่ะเพราะว่าพวกเราทานอิ่มแล้วนะคะดูคนเยอะมาก
C'est une canne, c'est ça,
ถ้าเวลาขนาดนี้ที่ฝรั่งเศสเงียบกริบแล้วนะคะ ไม่มีคนไม่มีรถ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนอนค่ะ อันนี้พูดถึงเมืองที่ยายไหมอยู่นะคะ
Dans les deux sens, travail. J'aurais pas de revenir à Lille, à mon avis.